น่าแคมปิ้งมากครับนี่เป็นทางน้ำนะ และนี่ก็คือ รอยน้ำพัดต้นไม้ไงบ้างครับพี่นิก อ๋อ จอดท้ายครับ โอ้โห นาข้ามบันไดบ้านขุนแปะ ไหลวะ ไป อ่ะ Kaoluem ผจญภัยตอน บ่าโจ๊ะโข้ว มันชื่ออะไรกันวะเนี่ยมันแปลกๆนะเนี่ย ไปดูกันดีกว่า
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับพบกับ Kaoluem ผจญภัยอีกแล้วครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่จอมทองนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันแต่ว่าเป็นสายท่องเที่ยวหน่อยนะวันนี้ ดูรถแต่ละคันก็ <laughs> ไม่ค่อยท่องเที่ยวเท่าไหร่ฮะ นี่บาจาด้วย เอาสวัสดียังเป็นทางการครับเริ่มทริปกันแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จอมทองนะฮะ <coughs> จอมทองก็คือส่วนใต้ของเชียงใหม่ครับผมขี่จากตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลฮะ วันนี้เราจะไปอ่าบ่าโจ๊ะโข้วครับชื่ออย่างนั้นจริงๆฮะ เรียกอีกอย่างว่าบ้านขุนแปะครับแถวๆนั้นเลย ก็จะไปดูเป็นดอยม่อนเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเขียวอยู่ฮะช่วงนี้หน้าฝนครับนี่เรากำลังใช้ทางลัดเข้าป่าอยู่ครับทางก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากครับวันนี้เพราะว่าแต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบธรรมดาฮะเน้นท่องเที่ยววันนี้สบายๆชิวๆก็นำโดยน้องเบียร์ครับ crf สองร้อยห้าสิบฮะตามด้วยพี่นิกครับบาจาแล้วก็ คันท้ายผมเป็นพี่ยิ้มนะครับ ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์รถแรงเลยรถสูตรรถแรง เริ่มแล้วครับโอ้โหเปิดมาก็เจอคนเลยฮะ ก็ทางแห้งครับแต่ว่าเป็นทางกรวดอาจจะลื่นหน่อยฮะ สบายๆครับ แถวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับอยู่ในโซนใต้ของเชียงใหม่นะฮะเออสงสัยน้องเบียร์พามาดูวิวกันครับ อ๋อเป็นอ่างเก็บน้ำฮะ โอ้แจมว้าวนะบัดนาวมาก ทางก็ลึกเข้ามาเรื่อยๆแล้ว อ้อค่อยเย็นหน่อยฮะโอ้เป็น single track เลยนะ โอ้ยทางสนุกครับเบาๆสบายๆฮะแต่เช้า ข้าวยังไม่ได้กินกันนะครับเดี๋ยวไปหากินกันข้างหน้า คดเคี้ยวเหลือเกิน เหมือนฉันอยู่ในเขาวงกต <coughs> โคมาเองนี่ก็หลงแน่นอนฮะ แห่ลำธารเล็กๆสวยงาม เนินนิดหน่อยโอ้โอ้ทราย เรายังขาดพี่นิกอีกคนบาจามาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่จูราสสิกพาร์คนะครับ จะมีไดโนเสาร์ไหมเรามาลุ้นกัน อาจจะเจอไดโนเสาร์จิ๋วหรือที่เราเรียกกันว่ากิ้งก่าโอ้ทำไมน้ำสีขาว มัน <laughs> สนุกดี บรรยากาศดี ไม่ยากสนุกมุดมุดจริงๆอ่ะ ไปกันต่อจ้าโอ้โหลึก แหมฉันไม่อยากเปียกเลยนะเอาจริงๆ เอาละครับดันเนิน โอ้โหมุดไม้ไผ่ อ้าว แจ๋ว ว้า เราลุยกันมายี่สิบนาทีนะจ๊ะ จอดพักกันก่อนครับ อ้าว มาดูเห็ดครับ นี่ ในนี้เห็ดเยอะมากนะฮะ <coughs> นี่พี่นิกก็แวะปล่อยลมครับเป็นไงบ้างครับพี่นิก
ครับผมลื่นครับผม
ลื่นนะฮะ น้องเบียร์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรห้วยห้วยกวาวพี่
ห้วยกวาว
ระหว่างรอยต่อระหว่างไอ้อ่างห้วยทรายกับไอตัวอะไรนะเขาเรียกว่าห้วยน้ำดิบ
โอ้
เราเรากำลังจะไปโผล่จอมทองพี่
พูดมาก็ไม่รู้จักสักอย่างเลย <laughs> แล้วก็ตามๆเข้าไปนะ โอ้ยน้ำใสมากเลยนะ ว้าว จริงตรงนี้น่าน่าตั้งปิกน่าตั้งแคมป์ ถ้าตั้งแคมป์ตรงนี้นี่น่ารักดีนะ นี่น้ำอย่างใสเลยฮะ น่าแคมปิ้งมากครับนี่เป็นทางน้ำนะ และนี่ก็คือ รอยน้ำพัดต้นไม้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ตรงนี้ร่มฮะไม่มีแดดแดดส่องไม่ถึงมีแดดแหละแต่แดดส่องไม่ถึงฮะ เมื่อกี้เราลงตรงนี้มา โอ้ชิลมาก ชอบจริงๆฮะโซนนี้แจ่มเลย น่าจะได้มีมาซ้ำนะ มาแคมปิ้งตรงนี้แจ่มเลยทีเดียวเชียว
ก็อย่างที่บอกฮะว่ามันน่ามาซ้ำจริงๆเลย แต่ทางเข้านี่สิโอ้โห คดเคี้ยวเลี้ยวไม่จบไม่สิ้น ดีนะที่มีเจ้าถิ่นอย่างน้องเบียร์เสื้อเหลืองนะครับพามา
เส้นนี้บรรยากาศดีมากๆครับโอ้โห เขียวทุ่งนา ก็ต้องทางมันโคตรเคี้ยวนะขี่ไปด้วยก็พยายามจะถ่ายทุ่งนาไปด้วยนะฮะ อ๋อ นี่ตรงนี้ก็มีลำธารไม่ใช่สิเขาเรียก คูน้ำอ่า ถ้าต่างประเทศเป็นคูเวตอะไรวะเฮ้ย โหทางนี่มันคลาสสิกจริงๆนะ ชอบจริงๆเลย นี่ถ้าแดดร่มสักหน่อยตอนเย็นๆเงี้ยพระอาทิตย์ตก โอ้เส้นนี้จะแจ่มมากๆจอดท้ายครับ โอ้โห สวยมากๆ <coughs> โอ้ตรงนู้นมีฝนตกไกลๆฮะ โอ้ น้ำเยอะเลยฮะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ระหว่างสองสิ่งเนี่ยทุกคนคลาสสิกสุดๆ
ก็วิ่งไปลอดเลาะตามหมู่บ้านเรื่อยๆนะครับ อ้าวไปไหนกันแล้วเนี่ย ไปไหนกันแล้วเนี่ย ยานแม่ครับ ไม่รู้มารับใครครับผมคันให้ อากาศเย็นมากเลยนะครับ ขึ้นมาเราขึ้นมากันชันมากๆนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ออบหลวงครับ แถวแถวดอยอินทนนท์นะฮะ เออต้นมงต้นไม้ก็จะแบบเป็นพืชพันธุ์สำหรับเมืองหนาวแล้วนะ เป็นต้นสนฮะ ดอยนี้ชันมากๆครับโหลรถรถครอบครัวทั่วไปนี้ไม่รู้ขึ้นไหวหรือเปล่าเลยฮะ ที่เราผ่านกันมานี่คือชันมากครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะฮะ อ้าวฝนเริ่มลงแล้วครับ เรามาอยู่ที่คุ้นเคยครับ เอ่อคราวแล้วเรามากับช่างเก่งนะฮะทริปแม่แจ่มแล้วก็เคยมาแวะตรงนี้แล้วร้านคุณพ่อนี้นะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นวิวเดิมๆครับ เป็นวิวเดิมๆนะฮะ คราวนั้นเรานั่งกินกันอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่านี่เขาทำใหม่ละ อ่า เมื่อกี้ร้านปิดหมดเลยครับข้างบนเราก็เลยต้องวนลงมากินครับ ก็มีแค่บะหมี่กึ่งฮะ เดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอกันชมวิวกันฮะ และนี่ก็คือวิวทั้งหมด ฝนหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตกปรอยๆ <laughs> ทริปตอนนี้ยังไม่ครึ่งทางครับไปอีกไกลเลย เดี๋ยวขึ้นขุนแปะกันฝนตกอย่างนี้ไม่รู้ว่าทางจะเละหรือเปล่านะฮะ ไปรอลุ้นกันครับ
เสื้อเปียกๆ อากาศเย็นๆ ฝนตกปรอยๆ กับวิวสวยๆ แค่ได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆ แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วฮะ
เรายังคงขี่เลาะสันเขา ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แดดออกนี่ก็แก้หนาวได้ระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าเสื้อเปียกนะฮะหนาวมากๆโซนนี้จะ ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเลยนะครับค่อนข้างจะ unseen นะ คนมาเที่ยวน้อยครับส่วนมากเขาก็จะขึ้นไปทางภาคเหนือของเชียงใหม่ ตอนเหนือของเชียงใหม่ต้องเรียกไงสิอ่า <coughs> แถวแม่ริมสะเมิงอะไรแถวนู้นนะครับ ด้วยความที่ว่าดอยที่นี่ชันด้วยมั้งครับ ชันแบบชันชัน ชันมาก ขับขี่ไม่เก่งก็อันตรายหน่อยฮะเราขึ้นมาสูงมากๆครับเนี่ย โอ้โหดูวิวตรงนู้นนะ ไกลมากนะในกล้องน่าจะไม่เห็นนะฮะ โอ้ยโอ้โหหักศอก มัวแต่ยืนดูวิวโอ้โห เอาแล้ว โอ้โห สุดยอด สวยมาก ภาพอาจจะบูบบูบหน่อยครับโทษทีนะครับ ต้องขี่รถไปด้วยนะโค้งอีกต่างหาก วิวก็อยากถ่ายปะโท <laughs> เป็นเรื่องแล้วครับพี่นิกครับเมื่อกี้ล้ม ข้อเท้าพลิกครับข้อเท้าขวา ข้อเท้าเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็เหมือนรถทับไปด้วยครับเนี่ยเท้าขวาลงไม่ได้นะฮะ นี่เป็นเรื่องลำบากแล้วครับ <coughs> ต้องค่อยๆไปครับ แล้วก็เลยจะปิดท้ายให้ฮะ ไปพี่ยิ้มไปกันต่อ มดบุก <laughs> ไปโดนรังมดที่ไหนมาเนี่ยอือหือ อุ้ยเพียบเลยครับตายแล้ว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 ไปซะไปซะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายแกนะ อ๋อภาคลูกภาคเมียมดซะแล้ว เอา โอเค มดหมด ไม่ได้ผันวรรณยุกต์เล่นนะ <laughs> แต่มดหมดแล้ว อืม ไปต่อ เพราะมันพอแค่นี้ไม่ได้ เรายังอยู่ในช่วงขาลง นี่ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงนะ ยืนดีกว่าฮะ พอเริ่มมันไหลไป ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด อ่า ตามพี่นิกทันแล้ว เราจะไม่เข้าใกล้เพื่อไปกดดันใครนะครับ <coughs> ชวนพบกับวิว อิ่มอร่อยกับชุดแฮปปี้วิว ว้าว ให้อารมณ์ไปลาวอีกแล้วว่ะ ไอ้ โอ้ยอยากให้กล้องถ่ายให้ครับถ่ายถึงว่ามันไม่ถึงอะ กล้องถ่ายวิวไกลๆไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะโอ้ยนั่งไม่ได้ยืนสิ นี่ต้องประคองเบรกครับเพราะว่าพี่ลิกอยู่ข้างหน้า เราจะติดเกินไป จอดรอดีกว่าอ่ะตากแดดไปก่อน เนี่ยดูวิวสิเพื่อนๆโอ้โห แจ่มมาก สวยเลยน่าถ่ายรูปชุบถ่ายแล้วหนึ่งรูป อะไร <laughs> จอดพักก่อนครับ เป็นไงบ้างครับพี่นิก อ๋อโอเคบวมหน่อยนึงฮะตรงนี้ฮะ เริ่มบวมแล้ว
มาถึงตรงนี้ครับพี่นิกก็ขี่ต่อไม่ไหวแล้วต้องขอกลับก่อนแล้วครับกลับไปรักษาก่อนน้องเบียร์ก็แชทไปถามทีหลังนะครับสรุปได้ว่าคือข้อเท้าหักเลยครับ ถึงขั้นหักครับโอ้โห เพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้าบูทวิบากด้วยนะครับเป็นรองเท้าเลดวิงธรรมดานะก็ล้มแค่นี้ก็หักได้เลยครับอันตรายครับเพราะฉะนั้นเข้าป่าทุกครั้งก็อย่าลืมใส่บูททุกครั้งนะครับ หลังจากออกจากป่ามานะครับออกจากทางดินมาแล้วตอนนี้เราเข้าสู่ทางเรียบครับก็ ถึงหมู่บ้านขุนแปะแล้วฮะตรงนี้เป็นร้านกาแฟเดียวในบ้านขุนแปะเลยครับผม แล้วก็มาแวะดื่มกาแฟ ทานข้าวกันนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะมาบ้านขุนแปะนะครับสามารถมาทางเรียบได้นะแล้วก็มาแวะกินกาแฟที่นี่ได้เลยครับชื่อว่าขุนแปะคอฟฟี่นะครับก็ search ว่าร้านกาแฟขุนแปะก็มาได้ครับ เห็นแดดออกแบบนี้แต่อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะครับ แนะนำว่าถ้ามานอนสักคืนนึงเนี่ยโหน่าจะชิลมากๆเลยครับผม
ถามปั๊บโปเตโต้หน่อยเป็นไงบ้าง <laughs> ทางวันนี้เป็นอย่างที่คิดไว้ไหม
กับ ล่วงไปหนึ่ง ผมไม่ได้มานานแล้วเอาจริงๆอะ
แล้วมันเป็นอย่างที่คิดไว้ปะ
แอบเซอร์ไพรส์นะพี่เอาจริงๆอะ
มันโหดไปนิดนึงเหรอ
โหดไป
อ๋อมันลื่นนะ
มัน downhill แล้วแบบมันเป็นทางแบบหนังหมูได้ไงพี่
เออ
เออไม่ไหว
ยังกึ่งก็ยากหน่อย
ยางกึ่งยากหน่อย
พี่ยิ้มล่ะเป็นไงบ้าง
ทางมันเป็น ไม่แน่จะไม่แน่ไม่ถึงกับ downhill ครับ แต่มันเป็น อ่าผ่อนผ่อน hill
ไม่ใช่ดาวฮิว ไปเล่นดาวยั่วอะไรเงี้ยก็ได้มาผ่อนเผินอะไรไม่ใช่ดาวฮิวเป็นดาวยั่วอะไรก็ว่าไป
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปต่อ
เอาทางไหนเอาแบบ
ได้หมด
beginner
เจ็บข้อมือหมดเลยเวียนตอนนี้นะ
medium hard พี่เลือกอันไหน
มีเดียมแร
ไม่มีใครสั่งเลยเหรอ
โอเค medium เลยสเต็กครับ
เรามาดูนาขั้นบันไดกันครับ เฮ้ย โอ้โห เจ๋งมาก นาขั้นบันไดบ้านขุนแปะ และมีลุงด้วยจ้า แหมอยากจะ ลงไปวิ่งเหลือเกินนะ <laughs> แบบในการ์ตูน วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นี่ก็วิ่งในทุ่งนา มีเขาสักหน่อยก็ควายละอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ลื่นอยู่เด้อ เหมือนฝนเพิ่งตกไปฮะโอ้โห ต้องยืนแล้วต้องยืนแล้ว โอ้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 ใส่ แหม่กินข้าวมาอยู่อิ่มเจออย่างนี้ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย ไปไป นี่คือเนินรับแขกเลยเนี่ยสบายดิ โอ้โห <laughs> โอ้ จุกได้แล้วเนี่ย <laughs> กินข้าวมา กินข้าวมาเจออย่างนี้จุกได้เหมือนกัน อีกครึ่งชั่วโมงได้ครับก็จะถึง มีลุงเขาบอกว่า ทางเละอยู่นะฮะ เอาละนี่แหละของจริง แล้วมาของจริงตอนเกือบห้าโมง แม่ ที่ผ่านมาก็คือแค่น้ำจิ้มเนินแรกผ่านไปเนินสองเนินสามค่อยๆผ่านไป นั่นนะครับเห็นท้ายรถเบียร์ปัดไหมนั่นแหละ โอ้โห อึบอึบอึบอย่าตกนะอืมเกือบตก เดี๋ยวเราต้องไปลายกลาง ปีมก็ยังไม่มาเลย ป่าดงดิบยังกับ Jurassic Park นี่ของแท้เลย Jurassic Park ของแท้ เอาละ park ไม่ park รู้เรื่องโอ้ยคัดใหม่โดดเด้งเหลือเกิน ว้าย park ไม่ล่า โอ้โห hard enduro ว่ะ อ่ะ เออ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว สุดยอด โอ้ ไปดูดิได้คอนเทนต์ไหม ทันไม่ทัน <laughs> เอาครับติดครับ โอ้ยติดหินต้องเปลี่ยนลาย ผิดลาย โอ้แต่บิดมามันก็หาลายยากแหละ ได้ไหมพี่ อ่า เป็นนี่ไหม ขึ้นรถไหม ขึ้นรถดีกว่าโอ้ ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน โอ้ ไหลว่ะ เหยียบซ้ายไว้ไม่ล้มหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยากอะกะ ไป อ่าพร้อมไหมหนึ่งสอง เจ้า อ่ะ ค่อยๆไป หนึ่งสอง โอ้ย
มาผิดลายไง
เออ
พี่จำไม่ได้ว่าพี่เคยขึ้นที่เนี่ย เพราะว่าถ้าถ้ารู้ว่ามีตรงเนี้ยพี่จะยืนไง
อืม
จะยืนแล้วมันจังหวะเดียวขึ้นได้เลย
ผมก็ไม่ทันยืนเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยแม่ง โคตรโหด มีตูดดีกว่ามั้ง โอ้ เอาเรื่อง ดีนะเมื่อกี้แวะกินข้าวกันนะ ไม่งั้นแล้วก็หอบแดกแน่ โอเค เราก็ไปกันต่อ หอบตอนเดิน โอ้เหนื่อยตอนเย็น จริง โอ้โห ที่คิดว่าจะง่ายมันไม่ง่ายไงครับ อ่ะดันเนิน ไป โอ้โห
โคตรดีนะ
ดีมาก
ของจอมทองเลย
unlimit เลยเนี่ยแบบวิวไม่ไม่จำกัดเลยไปไกลเลย
เอาเลยเต็มที่อะนู่นน่ะ
ทะเลดอย
ว่าเป็นร้อยม่อนน่ะ
โอ้
ยิ้มหายไปแล้ว
กำลังมา โอ้เมื่อกี้เกือบคว่ำตรงนี้เลย <laughs> หน้าแพทย์อย่างงี้ อ่ะ ถ่ายรูปก่อนฮะ นี่คือวิวสุดลูกหูลูกตา เป็นภูเขาแบบ unlimited นะ ถ้าเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้ยาวๆหลายปี <laughs> unlimit มากๆ อ่ะซูมหน่อย นี่ วนอีกรอบครับ โหกำลังสวยเลย นี่ถ้าพระอาทิตย์ตกนี่คือแจ่มว้าวมาก
แล้วลูกพี่เรายังไงนะพี่ พี่ยิ้มว่าฟอร์มตก ฟอร์มตกไปเยอะเลยอะ
ถ่ายวิวเสร็จก็ไปต่อนะจ๊ะ ยังไม่ถึงปลายทาง มา โอ้โห ไม่เจ็บ ไอ้ชื่อ ไม่ได้ตั้งใจบีบแต่ด้วยเข่าไปโดน ก็เลยจะเปลี่ยนลายล้อหน้าลื่น จับกบ ขอบคุณครับ
ทำไมถึงล้มเฉยเลย
ก็เนี่ยล้อหน้าปีนขึ้นนี่แล้วก็ไหลปึ๊บ
เอา
เฮ้ยอย่าบอกพักเท้าโอเคข้างนี้แหละที่หัก โอ้แล้วถ่ายพอดีด้วยนะได้คอนเทนต์ มันล้มมาแล้วเมื่อกี้ไม่น่าคุยกันตอนล้มเลย คุยเรื่องล้ม ก็เลยจะเปลี่ยนลายไงลื่น โถ่เอ้ย เนี่ยเนี่ยไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ล้มเลย <laughs> เออ มีกัดเข่านะครับไม่เจ็บนี่คือเส้นทางที่ไหนต้องชดใช้วิบากกรรม อ้าวไปทางไหน ข้ามลาย ข้ามลายไดมอนด์ <laughs> อันนี้คือทางดินที่เขาไม่มากันครับหมายถึงว่าปกติคนทั่วไปถ้าจะขึ้นบ่าโจ๊ะโข้วเนี่ย ก็ไปทางเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะลงทางเรียบกันฮะ นี่เรามาขี่เล่นกันเอารสชาติซะหน่อย หนังหมูไม่พอตะไคร่ด้วย โอ้
เนินนี้เนินเดียวถึงเลย
อีกเนินนั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหชันจัดเนินนะฮะแล้วก็ขึ้นบ่าโจ๊ะโข้วแล้วถึงแล้ว
ที่ ผมบอกว่าเป็นเรดบูอ่ะ
อ่าเนินเลยบู โหชันนะเอาเรื่องอยู่ ว้าว ไปเนินสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะถึงยอดบ่าโจ๊ะโข้วกันแล้ว โอ้โห เนินนั่นโคตรน่ากลัว เดี๋ยวคุณมาทำไมทางนี้เนี่ย อ๋อมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น แต่ก็ชันอยู่นะ ชันระดับแบบ อย่างนี้อ่ะ โอเคไปตาเราแล้ว ถึง อ้าวพี่ยิ้มมากันมาแล้วฮะ โอ้โห เหมือนเดินผ่านประตูแล้วก็แบบว้าวอย่างเงี้ย พอมาถึงตอนเย็นแล้วมันสวยจริงครับ ต้องถ่ายรูปซะแล้วมั้ง ในตรงนี้ก็เป็นของเราแล้วครับก็ถ่ายเล่นกันเลยฮะ ถ่ายรูปเล่นครับ ไปข้างหน้าอีกครับไปดูวิวข้างหน้า โอ้
เดี๋ยวเราก็ขี่ไปทางนี้ต่อครับ ขึ้นเนินนู้นเลย ข้างบนนี้ลมเย็นมากนะ สุดยอด นี่ unseen มากเลยนะครับที่นี่ ไม่ค่อยมีใครมานะ ที่นี่คือบ่าโจ๊ะโข้วครับ ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็มานะฮะ เราก็ไม่เคยมาก็ลองมาดู โอ้ แจ่มจริงๆ ผมว่าที่นี่ก็ ให้ ให้เป็นอันดับ นำ แม่โถ เออ เอาใหม่เรียบเรียงใหม่ ผมว่าที่นี่แจ่มกว่าแม่โถ วิวมัน unlimited จริงๆ แจ่มกว่าแม่โถมากๆฮะ มันสุดยอดจริงๆฮะ นี่คือให้ที่หนึ่งในดวงใจเลย รองจากอนุวงศ์ที่ลาวนะ ก็มีที่นี่แหละ
เราอยู่กันจนมืดเลยนะฮะ พระอาทิตย์จะตกแล้ว แต่มืดเร็วมาก ตอนนี้เวลาจะหกโมงแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็มืดแล้วครับ หนทางอีกยาวไกล ก็ ไม่ได้ take time ฮะ เดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้วครับ เราลงทางเรียบธรรมดาครับ ไป let's go
ก็ย้ำกันอีกทีครับที่นี่คือบ่าโจ๊ะโข้วนะครับ บ่าโจ๊ะโข้วนะประมาณนี้แหละ อ่านยากอยู่นะ <laughs> อยู่ที่ขุนแปะนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
โอ้หมู่บ้านเหรอ ไกลๆ
ถ้าเพื่อนๆต้องการจะมานะครับก็มาได้นะครับ เส้นตรงนี้คือเส้นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจนถึงยอดนะครับ เพื่อนๆสามารถมาทางเลียบได้นะครับ โดยขึ้นจากด้านหน้าภูเขานะครับ หรือถ้าขึ้นไม่ได้นะครับ ก็มีชาวบ้านรับส่งให้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมานะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เจอความวุ่นวายในชีวิตและทรัพย์สินแล้วครับ อ่ะข้ามลาย โอเค รอด รอดก็จบ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไหลไหล ชันมากนะเนี่ย เกียร์สองผมต้องคอยดูไฟเกียร์ตลอดเลยปะโท หมดแล้ว